จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้องใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ
เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจ
ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างใจ
ทนไม่ไหว
พยายามห้ามใจ
ไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงก่อนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่าง มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้งช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ทีมกระรอง
ครับ
V12 น้องปอและ V5 นัตตี้นะครับ เชิญ commentator ท่านแรกนะคุณโซ่ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
พี่รู้สึกว่าตอนเปิดตัวค่อนข้างจะน่ารัก เปิดแบบอยู่คนละที่แล้วก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กค่อยๆเข้ามาหากันเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่เมื่อดูไปแล้วเนี่ยเพลงมันเป็นเพลงที่ ค่อนข้างจะหนักหน่วงแล้วก็รุนแรง น่าจะมีการเคลื่อนไหวที่มันมีพลังมากกว่านี้อีกหน่อยนะครับช่วงท้ายดีมากออกมาด้านหน้าส่วนต่อไปในเรื่องการร้องด้วยความที่มันเป็นเพลงของผู้ชายแท้ๆเมื่อเรามาทำเป็นเพลงคู่เนี่ย คีย์เพลงมันอาจจะไม่เท่ากันบ้างใช่ไหม มันอาจจะทำให้ร้องทับกันและเสียงมันขี่กันบ้างเพราะฉะนั้นถ้าลักษณะอย่างนี้อีกน่าจะเลือกว่าบางท่อนให้ใคร ร้องนำแล้วก็มาเกาะประสานจะได้ไม่ต้องร้องทับกันทั้งเพลงโดยรวมถือว่าดีมากครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
เชิญคุณสุเมธครับ
ครับเห็นด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วโทนเสียงปอน่าจะร้องเพลงนี้ได้ในโทนในคีย์ที่สูงกว่านี้ ถ้าเกิดได้ประสานนี่สุดยอดเลย แล้วก็ พอเป็นอย่างนี้เสียงปอจะนิ่งๆแล้ว มันอึดอัดนะฮะแต่ว่าเสียงของนัตตี้พุ่งดี มันฮะแต่ว่าจริงแล้ว การร้องในขึ้นมาเนี่ยตอนขึ้นมามันเหมือนจะต้อง delay นิดนิดนิดมันเหมือนจะล้ำแล้วทำให้เพลงมันเร่งจังหวะแล้วก็ความเหงาความเศร้าอะไรที่ มันรู้สึกเดียวดายเปล่าเปลี่ยวมัน เหมือนไม่เชื่ออะไรประมาณนี้แต่เรื่องการร้องผมไม่ว่าเลยแล้วก็อย่างที่ว่าฮะพื้นที่ของเวทีในสัดส่วนของเพลง 100% นี้เราจะจัดให้มันอยู่ในพื้นที่ตรงไหนตรงไหนไหนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องดูพื้นที่โดยรวมครับผม คิดว่าพัฒนาได้อีกเยอะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ปังครับ
สวัสดีครับน้องปอน้องนัตตี้นะครับขอบอกเลยว่าเก่งขึ้นทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่เนี่ย มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลุกเราดูเนี่ยเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ เอาฝ่ายหญิงก่อน Lady First นะครับ น้องนัตตี้เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าผสมผสานกลมกลืนไปได้ดีนะครับ รู้สึกว่านัตตี้จะได้เปรียบเรื่องคีย์ของเพลงนี้ โน้ตน่าจะพอดีเป็น ช่วง range ของเสียงที่เข้ากับเรามากกว่าปอนะครับ มีเพี้ยนในโน้ตสูงนิดๆนะครับ แต่ก็ทำได้ดีอ่ะคราวนี้พ่อรูปหล่อนะครับ ความเท่เนี่ยนะครับ ประกอบกับเนื้อเสียงเท่ๆแบบนี้เป็นธรรมชาติจำไว้นะว่ามีเสน่ห์มาก แล้วก็keep ช่องเสียงแบบนี้ไว้นะครับ แม้กระทั่งเพลงนี้ถ้าถามพี่พี่ว่า range ของช่องเสียงเนี่ยนะครับ จะต่ำไปสำหรับปอนิดหนึ่งนะครับ แต่อะไรก็ดีเลยทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นเอ๊ะชื่อทีมทำไมเป็นอะไรนะกันอ๋อกระหล่องอ๋อแปลว่าผอมใช่ไหมครับ โอเคโอเคอ่ะก็ได้ก็ได้ขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
V12 น้องปอและ V5 นัตตี้ครับ